สวัสดีฉันคือนักธุรกิจพันล้านและฉันก็จะมาลงทุนที่เมืองนี้แต่ฉันทุจริตขอให้ฟ้าผ่ากลางหัวจะ
หากคุณกำลังมองหาร้านเปิดใหม่ได้ราคาถูก ที่บริการกดผลปีศาจและ game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits หรือ King Legacy ก็สามารถไปใช้บริการได้ที่ซาลอตบัคใช้บริการง่ายและราคาถูกอย่าลืมหันมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ คุณกำลังถูกส่งไปในเมืองที่กำลังจะมีผลอุกกาบาตตก ภารกิจของคุณคือทำลายเอกสารของรัฐบาลทิ้งให้หมด และเวลาปฏิบัติการของคุณคือตอนกลางคืน
ฮัลโหลวอหนึ่งเรียกว่า2เราได้ทิ้งเอกสารบางส่วนไว้ในมิตินี้ระวังอย่าให้ตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่ดีเราได้ไฮไลท์ภารกิจแบบสุ่มไว้แล้วเมื่อได้ทำเสร็จอันหนึ่งอันใหม่จะเด้งขึ้นมาขอให้โชคดีนายแล้วส่งฉันมาทำภารกิจไม่มีของติดไม้ติดมือมาเลยไอ้นี่ไม่คิดจะส่งของมาให้เลยเหรอพอดีฉันงบน้อยนะโอเคภารกิจทางนั้นใช่ไหมเมืองนี้ก็ปลอดภัยดีเดี๋ยวไม่เห็นมีอะไรเลย มาจากข้างบนเหรอ โอ้ มีอีกบานเลยโอเคถ้าฉันไม่รีบทำภารกิจมันต้องแย่แน่ๆ น่าจะอยู่บ้านหลังนี้นะไอ้อ๋ออันนี้เหรอ เรียบร้อยขอคำสั่งต่อไปด้วยโอ้ยังไงคำสั่งต่อไปอยู่ข้างหน้าโอ้ อุ้ยเกือบโดนโอ้อะไรน่ะอุกกาบาตแถมเก็บได้ด้วยโอ้ถ้าเราเอาไปขายมันต้องได้เงินเยอะอย่างแน่นอน <laughs> ไม่โทรไม่ทำแล้วภารกิจฉันจะยกไปขายเฮ้ยนั่นเอเลี่ยนปะน่ะแย่แหละเฮ้ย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 ทิ้งไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่ <laughs> ไม่เอาไม่เอาโอ้โหมันโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยนั่นมันปืนนี่แกเล่นผิดคนละเจ้าเอเลี่ยน โอ้ ฮัลโหลวอหนึ่งเรียกว่า2เครื่องจำข้ามมิติของเราแก๊สหมดนายลองไปหาแถวนี้มาสิทำไมไม่ทำเองวะเพราะฉันเป็นคนจ่ายตังค์โอเคแต่ตอนนี้ฉันมีอาชีพใหม่แล้วฉันคือคนงานก่อสร้างและฉันมีค้อน ฉันไปทำภารกิจก่อนดีกว่า ฮ่า sniper rifle นายใครเปรี้ยว โอ้ แล้วนี้มันคืออะไรเนี่ยมีใครรู้ไหมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยโอ้เฮ้ยแบบนี้ก็มันนะดิ ปัง ฮ่าฉันทำภารกิจต่อดีกว่าเป้าหมายอยู่รังกำแพงนี้ฉันทุบกำแพงได้เฮ้ย เสร็จสักทีโอเคฉันได้ถังน้ำมันแล้วโอ้ ทำอะไร เหยียบแม่งเลยโดนเหยียบตายเลยเฮ้ยรถสวยดีดีหว่าเฮ้ยนั่นจะเอาไปไหนน่ะขอบคุณมากเจอกัน แค่นี้เราก็เอาไปส่งที่ฐาน <laughs> โอเคถึงแล้ว โอ้ยไม่นะ
คุณกำลังถูกส่งไปยังเมืองที่มีเอเลี่ยนลุกรานอยู่ เวลาออกปฏิบัติการคือตอนเย็น
ฮัลโหลวอหนึ่งเรียกว่า2ภารกิจของนายคือทำลายเอกสารเหมือนเดิมแต่คราวนี้จะมีมนุษย์ต่างดาวมาแทรกแซงระวังวิทยาการสุดไฮเทคของมันด้วยโชคดีถ้าฉันเจอมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ฉันจะทุบให้แล้วเสียงอะไรตุ้มๆตามๆเนี่ยโอ้ UFO มนุษย์ต่างดาวเหรอนี่ไงนี่ไงมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยรถตำรวจน่าจะใช้ได้
โอ้มาดิมาดิเดี๋ยวฉันแง่เอง
โอเคงัดให้มันเร็วๆหน่อย โอ้ย อ้าวรถระเบิดโอ้ไม่นะพวกนาย เฮ้ย เฮ้ยมนุษย์ต่างดาวฉันจะทุบแกเหมือนแป้งหมด ยังไม่จบนะเว้ย ก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลย อู้แต่มันหอนี่นะเฮ้ยขับยังไงเนี่ยต้องนั่ง อุ้ยหอพังเลยเฮ้ยจะยิงวัวซัวสิวะเฮ้ยเจ้าเอเลี่ยน โอ้ ฉันไม่ไหวแล้วมันอยู่ไหนอ้าวอยู่นั่นเอง
Why are you running?
เอเลี่ยนเหรอเอเลี่ยนโอ้ หนีทำไม หนีทำไม เฮ้ย อะไรลงมาทำไมฮะ เฮ้ยว้ายว้า ว้าช่วยด้วย โลกไฟโลก ฮัลโหลวอหนึ่งเรียกว่า2มีผู้หลบเลี่ยงภาษีมากมายในมิตินี้ภารกิจของนายคือไปเก็บบันทึกภาษีซะเราจะได้ไปดำเนินคดีกับพวกนั้น งานนี้ก็เข้าทางหนุ่มธุรกิจอย่างฉัน <laughs> ถ้าเรื่องธุรกิจแล้วก็ไว้ใจฉันได้เลย ฉันได้มาแล้วและธุรกิจของฉันจะเป็นไปได้ราบรื่น <laughs> เจ๋ง ธนาคารงั้นเหรอเหมาะกับนักธุรกิจอย่างฉันมากเลย ไหนของที่จะมาเอา เอ้าฉันขึ้นปิดตึกแล้วเนี่ย อยู่ที่นี่แหละแต่มันอยู่ด้านหลังกำแพงละสิฉันจะเอายังไงเนี่ยงั้นไปเอาที่อื่นก่อน เอเลี่ยนตามฉันมาเหรอฉันมีระเบิดอยู่ในตัวพอดีนักธุรกิจมีแผนสำรองอยู่เสมอตายซะเจ้าเอเลี่ยน เอา
คุณกำลังถูกส่งไปที่เมืองที่จมน้ำสภาพอากาศมืดครึ้มและมีพายุ
ฮัลโหลวอหนึ่งเรียกว่า2ภารกิจของนายก็คือไปหาเชื้อเพลิงมาซะระวังเรื่องสภาพอากาศในนี้ด้วยแล้วก็ระวังสิ่งที่มีชีวิตที่อันตรายอยู่ใต้น้ำด้วยโชคดี โอ้โห ท่วมขนาดนี้เลยโอ้นี่คือพายุของเมืองนี้สินะโอ้แต่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาใหญ่สำหรับนักธุรกิจอย่างฉัน ดูเหมือนเราจะต้องว่ายน้ำไปนะ โอเคฉันขอต่อคำพูดแต่เราไปถึงเรือตรงนั้นได้ละก็ฉันต้องไปโดนฉลามงับอย่างแน่นอนเฮ้ย อ่ะ <laughs> Let's go ไปเลย ฮ่าฮ่า พายุ โอ้ยกว่าจะกลับมาได้ฉันยังไม่ยอมแพ้หรอกนะไปไอ้จะมาด้วยเปล่าฉันจะไปส่งนั่งเลยนั่งเลยโอเคเดี๋ยวนักธุรกิจคนนี้จะไปส่งเอง ว้า พายุพายุพายุ ไอ้ โอเคดูไว้ฉันจะต้องไปรับ เฮ้ยฉลามยักษ์วะเนี่ยอุ้ย ว้า โอ้เรือระเบิด โอเคได้แล้วถังน้ำมันเฮ้ยน้ำมันเรือยอชต์นี่ฉันจะขับเรือยอชต์ไปเลี้ยว เดินหน้าเต็มกำลัง โอ้ย ว้าย เรือจม เฮ้ยเฮ้ยว้าย ว้ายว้าวฟินเจ็ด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 ว้าย ตอนนี้จะเป็นนักประดาน้ำแล้วคงจะเหมาะเจาะกับสภาพอากาศแบบนี้เรือยอชต์มาแล้ว ไปหลีกทางหลีกทางหลีกทาง ถอยไป เรือฟัง เรือฟัง ฉลามกลับหนีเร็ว เฮ้ยเฮ้ยมันเบียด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  เจ็ดเจ็ดโอ้ โอ้ย ว้าเรือมาไม่ต้องห่วงฉันจะพานายไปที่ปลอดภัยเอง โอ้ยโบกกลับ มีใครต้องการความช่วยเหลือไหมนั่นไงมาแล้วฉันมาช่วยแล้วโดดมาเร็วๆ เออ เลสโก โอ้ยฉลาม เลี้ยวหนีเลี้ยวหนีว้าว เช็ดเช็ดโอเคก็เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะแต่ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่ก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือถ้าคนมาอยู่ในเกมนี้คุณจะเอาชีวิตรอดอย่างไรโอเคถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เกม Roblox Map Disaster City ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย